สวัสดีครับ สวัสดีวันพฤหัสช่วงบ่ายนะครับผม วันนี้ มาพบกับทีอีกครั้งหนึ่งนะครับ มา คลิปนี้ทีจะมาแนะนำเป็น รถเก๋งบ้างนะครับ เป็นรถเก๋งบ้างนะครับ เป็นตระกูล Honda นะครับผม อ่าสีขาวคันนี้นะครับผมเป็น Honda Civic นะครับ หนึ่งจุดแปด อี เอส Sport นะครับผม ปี สองพันสิบสี่ นะครับ สีขาวเลยนะครับผม อ่ะ เบื้องต้นเดี๋ยวทีพาดูรอบๆคันกันก่อนเลยนะครับผม สำหรับ Honda Civic คันนี้นะครับผมเป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด นะครับ เครื่อง หนึ่งจุดแปด อี เอส นะครับผมมาพร้อมกับ แม็ก นะครับ แม็ก นี่คือ แม็ก สวยงามมากๆเลย ยางมิชลินด้วยนะครับอ่า เห็นไหมครับ โอเค อ่ะเดี๋ยวปิดประตูรถก่อน นะครับ นี่ นะครับผม เป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด iVTEC นะครับ ตัว S หนึ่งจุดแปด S Sport นะครับนี่ นะครับ มาพร้อมแบบแม็กยางใหม่ด้วยนะครับ ดอกยางยังอยู่เลยนะครับ สวยงามมากๆนะครับสำหรับ Honda Civic คันนี้ ปี สองพันสิบสี่ นะครับ คันนี้เราตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สี่แสนสี่ เออโทษที สี่แสน สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ โทษที สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ไมล์วิ่งอยู่ประมาณ เก้าหมื่น กว่าโลไม่ถึงแสนนะครับสำหรับปี สองพันสิบสี่ ไมล์วิ่งน้อยมากๆ อ่ะ เดี๋ยวพาไปดู ภายในกันบ้างนะครับ อ่า ภายในก็จะได้เป็นเบาะหนังนะครับ เป็นเบาะหนังนะครับ ตัวนี้เป็น เบาะปรับไฟฟ้านะครับ ลูกค้า เบาะปรับไฟฟ้าแล้วนะครับ อ่า ฟุ๊บ แล้วก็พวงมาลัยก็จะได้เป็นมัลติฟังก์ชันนะครับ อ่า ตัวนี้จะได้เป็น push start แล้วนะครับผม อ่า อันนี้จะเป็นกล้องถอยนะครับ กล้องถอยหลังนะครับ อ่า ตัวนี้จะมีกล้องถอยหลังให้ด้วยนะครับ โอเค อ่ะ มาดู ด้านหลัง อ่า นี่นะครับ ตัวนี้ก็จะมีตัวในส่วนของการพักแขนแล้วก็ที่วางแก้วให้ด้วยนะครับสำหรับ Honda Civic คันนี้นะครับ อ่ะ มาพร้อมกับ อ่า สเกิร์ตรอบคันเลย พร้อมสปอยเลอร์เนาะ อ่า แล้วก็ส่วนด้านหลัง นะครับ นี่ ด้านหลังตัวนี้จะเป็น รถน้ำมันนะครับผมไม่เคยติดแก๊สมาเลยนะครับ สามารถเติม อี แปดห้า ได้นะครับคันนี้ นะครับ เติม อี แปดห้า ได้ด้วยนะครับสำหรับ Honda Civic คันนี้ ลูกค้าสนใจนะครับผมทักเข้ามาเลยนะครับผมที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า หก แปด สาม สาม ห้า สี่ สี่ นะครับ สำหรับ Honda Civic คันนี้นะครับราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมลูกค้ารถปี สองพันสิบสี่ นะครับ เอกสารไม่ยุ่งยากนะครับลูกค้าลูกค้าสนใจเนี่ยทักเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะครับ อ่าเครดิตดีคันนี้ฟรีดาวน์ได้เลยนะครับออกรถศูนย์บาทได้เลยนะครับลูกค้า อ่า ออกรถศูนย์บาทนะครับโปรโมชั่นแน่นจริงๆนะครับฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนให้ด้วยนะครับผมฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนให้ด้วยนะครับ ออกรถศูนย์บาทกันไปเลยนะครับฟรีดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ว่าจะเป็นหกเดือนนะครับหรือ สิบสองเดือนนะครับ นะครับผม สนใจโทรเข้ามาสอบถาม ได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า หก แปด สาม สาม ห้า สี่ สี่ นะครับ รถคันนี้จอดอยู่สาขาร่มเกล้านะครับผม สาขาร่มเกล้าติดถนนใหญ่เลยนะครับร่มเกล้า ยี่สิบห้าทับสองทับสอง นะครับผมนี่จะสังเกตง่ายๆจะติดปั๊มแก๊ส แอล พี จี ตรงนี้เลยนะครับของเราจะเป็นโชว์รูมใหญ่ๆเด่นๆเลยติดถนนร่มเกล้ามุ่งหน้าสุวรรณภูมินะครับ เดี๋ยวที่จะแปะลิงก์ ไอ ดี ไลน์ พร้อมรายละเอียดนะครับไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นหรือรายละเอียดต่างๆนะครับเอาไว้ในใต้คลิปนี้เลยนะครับผม มาไม่ถูกเดี๋ยวส่ง location ให้นะครับ โอเคเดี๋ยวคลิปนี้ทีขออนุญาตลาไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าทีจะมารีวิวหรือแนะนำรถคันไหนให้ลูกค้าได้ดูอีกนะครับฝากกดติดตามหรือติดตามใน ไม่ว่าจะเป็นในเพจหรือว่าจะเป็นในช่อง YouTube ก็ดีนะครับผมฝาก กดติดตามให้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ นะครับผมสวัสดีครับ